ออกจากบ้านมาปุ๊บเช้าเลยแม่งเอ้ย
โอ้
โคตรร้าย
ชื่อมันดีใช่ไหมจ๊ะน้องหมาป่าใช่แล้วฮะเมื่อไหร่ผมจะได้ชื่อเทียรอไปก่อนนะดูนะ
เดี๋ยวเราไปตัดอ้อยข้างหลังบ้านดีกว่ารู้สึกว่าจะขึ้นแล้ว
ได้เลยคุณครู
โอ้ขึ้นเด้งต่อหน้าต่อตาเลยแม่เอ๋ย
เอ๊ะพื้นเอาไงพื้นดีนะเป็นกาเวลแล้วกัน
พื้นทำไมเหรอเกิดอะไรขึ้น ทำพื้นจากกาเวลเลยนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
ไม่เคยเห็นได้ไงเราจะใช้บ่อย นี่โอ้โห
Hello, hello, hello.
โอ้โห
อะไรร้องอะไร
ครู
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ครูช่วยด้วยครู อ้า
คุณไปตายตรงไหนวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย
คือ
หายไปหลุมกลางทางเฉยเลย
ของเราหายแน่ๆเลยอะ
คุณกิฟต์ อะไรยิงมาจากข้างหลัง
เราตายแล้ว creeper ค่อยระเบิดอะ ของเราต้องหายหมดแน่ๆเลยอะ
โอ้นี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ไงไปเก็บดิ เดี๋ยวผมลงไปด้วย
ลงมาเลยครู
อะไรอะไรเด็กดอกอะไรอะไรโอ้โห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 
ดาบยังอยู่โอ้โห
ตัวแตกเหมือนกัน
โอ้ยไม่มันติดไฟ
ระวังนะ creeper ติดไฟแต่มันก็ยังวิ่งได้แล้วเราก็จะติดไฟตาม creeper ได้ด้วยนะ
creeper กิด creeper บ้านกูติดไฟ creeper บ้านกูติดไฟเหรอ
เฮ้ยซอมบี้ดิซอมบี้ติดไฟได้ไงวะ โอ้โห
โอ้โห
ของหายแน่เลยคุณ
บัวรดน้ำของเรา
โอ้โหนะไม่เป็นไรนะอย่าร้องนะคุณได้กลับมาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไปก่อน
คืนไปคุณครูมีอะไรอยู่ที่ตัวคุณครูบ้างไหมเปียเราหายอ่ะ
หลังซอมบี้หลังซอมบี้เออแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งดิของผมไม่มีผมมีแต่ pickaxe stone ก็คือ pickaxe หิน
มันสลายไปแล้วแน่ๆเลยอะอย่างน้อยแล้วหมวกเราก็หาย
นี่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 คุณกิ๊บไม่มีหมวกคืนให้คุณแต่เมียนี่คืนให้คุณอ่ะเอาไป
<laughs> คุณต้องเก็บไปเองนี่ในส่วนของคุณมันส่วนแบ่งของคุณครู
เอ้ยเป็นไรเก็บไว้เถอะ
ไม่เอา
คุณอย่าดื้อดิเฮ้ย
ขึ้นข้างบนดีกว่าเราเต็ง
เอา แม่งเอ๋ยอุตส่าห์จะให้ของไม่เอาทุเรศ จะทำระเบิดไปรูโอ้ creeper ระเบิดหลังคุณแบบไม่นี่ด้วยนะหลังคุณตายก็ตุ้มดิ
สวยชิบเป่งเลย
อย่าร้องอย่าร้อง ตายมันระเบิดสองมุมเลยเหรอ
ตายเลยของหายด้วยเนี่ยคุณลุงคะ
วิ่งมาแต่ไกลเลยยังไม่เข้าบ้านเลยด้วยซ้ำ
คุณลุง
ว่าจะได้อีหรอ
เรามีบัวรดน้ำขายไหมลุง
เออลองเบิงเด้อลองเบิง
โอ้ลุงมี
โอ้
โอ้หนูดีใจมากเลยลุงหนูขอบัวรดเอ๊ะบัวรดน้ำเรามีอยู่แล้วเปล่าวะเดี๋ยวนะไปขอไปดูก่อนอ๋อไม่ต้องละลุงหนูมี
สนใจบ่ บ่แพงบ่แพงราคาบนรถน้ำจังไหนก็มาซื้อใหม่เด้อขันอยากได้อีหยังก็ได้ว่ามาใหม่เด้อครับผมครับครับลุงครับ
ค่ะลุง หนูมีละหนูลุงไม่ง้อลุงละ
ไม่งอลุงเลยนะ โคตรแย่นิสัยเสีย
เราจะเป็นลม
อ้าวชิบหายเดี๋ยวนะคุณจะเป็นลมกลางแบบนี้ไม่ได้นะกลางที่ปลูกผักเลย
โอ้ยใครจะไปลงแล้วจะไปลงแล้วจะไปลงแล้วโอ้ไม่ no no
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมรดน้ำ
โอ้เป็นน้ำมืด
เอา
น้ำมืด
จิบหายแล้วคุณ
โอ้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 
เดินเข้าบ้านถูกไหม โยนโบรดน้ำให้ผมก่อนเปล่า
โอ้โอ้
เออ
โอ้
โอ้โหดูท่าเดินโคตร slow life
อ่ะบนน้ำอ่ะ
เออโยนมาเดี๋ยวผมไปรดต่อให้ปะโถ
เอาพายแอปเปิ้ลไอ้พายแล้วก็กินกับปลาย่างหนึ่งตัวแล้วกันอ่ะ
ปลาย่างหนึ่งตัว
กับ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 
โอเคเดี๋ยวผมรดน้ำให้ไม่ต้องห่วงคุณ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ล้วนเราก็ไปหมดเลยดิเราคาไป40 กว่าอันไปหมดละ
โอ้โหมันหายไปแล้วล่ะคุณตอนผมเก็บมามันไม่มีแล้วนะอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเอาแล้วคุณเมื่อกี้คุณมาดูไม้ที่บ้านผมมันพอมีไม้ดำชดเชยแทนได้ไหม
โอ้ ไม้เราหายไปหมดเลย
คุณถือไปหมด
เอาร้านปิดอีกโอ้
ทั้งกองหนึ่งเลยเหรอหรือว่าไง
ใช่ถือไปเป็นกองเลย
งามไส้ไอตอนฉากที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหมฉากที่คุณแบบผมเห็นมาปุ๊บนี่คือระเบิดไปแล้วตู้มไปแล้วงามไส้
ไม้สีด้วยนะ ใช่ creeper มาระเบิดหลังของ
แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
ตัวแตกตัวเราแตกมันก็เลยไม่ได้ไง ของมันก็เลยหายไง
เออ เราเตรียมของให้พร้อมมาเลย
เอาน้องอยากให้กินน้ำสะอาดน้องพี่คิดลองกินน้ำสะอาดดูพี่คิดจะติดใจ
แถมแบบว่าไอ้นี่แม่งหลังบ้านนี่แบบมีเพชรกับทองปักอยู่ด้วย โคตรเชื้อเชิญ
ไม่ทำ pickaxe เหล็กอ่ะ
เป็นอะไรอีก
เรายังเคืองของหายอ่ะ
โอ้จะไปโกรธอะไรมันหายไปแล้วได้ทำไงคุณจะให้กู้กลับคืนมาไง
เออโอ้ยพวกเราก็หาย
อ้าวชิบหายไปไปไปครับครับให้หมดคุณครับให้หมด อย่างที่คุณมีครับไปให้หมดไม่เป็นไรนะเกมบุรี ยังไม่ตายก็หาใหม่ได้
ประเด็นคือหมวกเพชรก็หาย
ขี้เกียจ หมวกเพชรเลยเหรอ เพชรเป็ด
เข้าบ้านนอนเลยแล้วกัน
ได้
เศร้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณอย่าร้องอย่าร้อง
ชีวิตมันเศร้า
ตอนแรก โดแซดไง เช้าอากาศที่แสนสดใสควรออกไปเล่นนอกบ้านนะคะ
ไม่สดใสเลยอ่ะ
อ้าว
เจ้าหมาเธอรู้ไหมว่าชีวิตฉันต้องเจออะไรมาบ้างถ้าพอไม่แล้วอะ
อย่าร้องอย่าร้อง
<laughs> ของฉันต้องหาย มันเป็นบาปกรรม <laughs> วิบากกรรมที่คุณครูทำเอาไว้กับโซล่าแล้วมันมาตกอยู่ที่พี่ไงล่ะน้องหมา
เดี๋ยวพี่บาปกรรมผมไปทำอะไรให้ตัวละแล้วคุณต้องมารับแทนฮะ
คุณข่มขืนโซล่า
ไหน
ในชีวิตจริง
โอ้โหแล้วคุณมารับกรรมในนี้แทนใช่ไหมงั้นคุณก็รับกรรมต่อไปแล้วกัน
เอ๊ะ
บ้าบอคอแตกจริงๆ
เอ๊ะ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 
อะไรอีก
คุณครูขา
เกิดอะไรขึ้น
แล้วตอนนั้นเราถือเหล็กเอาไว้ด้วยล่ะ
ชิบหายแล้ว หมดไปเท่าไหร่แล้วนั่นแหละ
เหล็กก็หาย
โอ้แล้วเพิ่งมานึกออกตอนนี้
เหล็กหาย
ตอนนี้นะคืออะไรวะ จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยคุณเพิ่งมานึกออกตอนนี้ฮะหายไปเยอะไหมน่ะ
ของเราเยอะมาก20 อัน
เอ็ดเค
ทั้งหมดแหละ
โอ้ทั้งหมดหายไปหมดเลย
ทั้งหมดมันมี 20 อัน หายหมดเลยแหละ
โอ้โหเชดเป็ดทำไมคุณ ทำแบบนี้เกมบุรีคุณออกไปข้างนอกทำไมคุณเอาเหล็กไปด้วย
นั่นแหละดิ
คิดอะไรอยู่
ทำไมครูเอาเหล็กให้เราไปทำไมอ่ะ
เราไม่ได้เอาเหล็กให้คุณไปทำไมแต่เราฝากคุณไว้แต่คุณเอาเหล็กไปด้วย
หาเหล็กมาอีกดิครู
หาเหล็กจะไปหาจากไหนมาต้องลงเหมืองปะล่ะ
คุณลุงค่ะ
เอาเลี้ยวเข้าร้านลุงเลี้ยวเข้าร้านลุงว่าจะได้อีหรอ
ลุงค่ะ หนูจำได้ว่าหนูฝากของไว้กับลุงอันเนี้ย
ฝากเอียงเหรอโอ้ย
เนี่ย
คือมาขโมยกันตอนหนาตอนซึ่งหนากันจังซี่เฮ้ยที่ใส่เสียไปดิ
ลุง หนูเดือดร้อนลุงรู้ไหมว่าชีวิตของหนูมันน่าสงสารขนาดไหนหนูลงไปในรูแล้วโดน creeper 3 ตัวไล่แล้วมันก็ระเบิดเลย
โอ้ถึงแม้สิเป็นขโมยขโจรก็บ่เป็นหยังเด้อชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปล่ะเอ้ย
ได้ถ้าลุงไม่ให้หนูหนูจะไปฆ่าตัวตายใต้ต้นมะเขือเทศนะ
โอ้คือสิจำเป็นอีหลีเนาะก็สั่นก็ให้ก็ได้บ่เป็นหยังเด้อ ไปเถอะเอาไปเถอะ
ขอบคุณมากคุณลุง
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอย่าลืมมาซื้อของอยู่ร้านค้าข่อยบางเด้อ
ลุงใจดีที่สุดเลยไปเลยคุณครูไป ได้คุณครูไป
เออโชคดีอีหล่าคำแพงโชคดีบักนุ่มน้ำ
โอ้ดีนะคุณลุงเขาเชื่อใจเชื่อเราง่ายเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหลุงเชื่อเราง่ายคุณเป็นคุณแบบใส่ประเด็นดราม่าอ่านขนาดนั้นคงไม่เชื่อกับบาละ
ครูมาร้านนี้ด้วยร้านนี้ด้วยร้านนี้ด้วย
ร้านไหนวะแล้วคุณเอามือตีตีตี
ครูอยู่ข้างหลัง
แม่งบ้าบอกว่า
พี่ชายหนูของหายหนูโดน creeper ทำร้ายมาพี่
ทำไมสาวน้อยคนนี้ช่างเอาลำบากจังมีอะไรให้ฉันช่วย
ใช่หนูขอ pickaxe ข้างหลังพี่ได้เปล่า
ดีๆเหรอเธออยากจะได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้แล้ว
ทำไมเธอถึงทุบมันไปแบบนั้นล่ะ
แล้วหนูหาได้แล้วหนูจะเอามาคืนพี่นะ
ได้เลยสาวน้อยไม่เป็นไรเธอน่าจะอาภัพน่าดูนะเพราะคงมีคน lucky อยู่ในห้องเธอ
ได้แล้ว อะไรนะอะไรนะ
มีคนแบบว่า bad lucky อยู่ในบ้านเธอ
แบดลักกี้เอาไอโซล่าดิ
<laughs> ทุบไปอันเดียวได้นะแม่ง
เอาอันเดียวนะครูมีไงเห็นครูมีอยู่ก็เลยอีกอันหนึ่งเก็บไว้ก่อนเผื่อเราหาอีกเราจะได้มาขโมยอีก
โคตรใจดี เออ เผื่อเอาไปใช้อีกแล้วมันระเบิดอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่
เออมันตุ้มตามตุ้มตามขึ้นมา โอเครีดนมวัวดีกว่า
สวัสดีเจนฉันนั่นนะเจอเรื่องโชคร้ายมามากเลยเจน เกิดมาไม่เคยโชคร้ายขนาดนี้มาก่อน
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งดูเศร้าเข้าไปใหญ่เลยเกิดมาไม่เคยโชคร้ายขนาดนี้มาก่อน
เราไปตั้งชื่อวัวดีกว่าน้องบอกให้วัวชื่อชีบอน
อ๋อแปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไร
ชีบอนแปลว่าเจ้าอ้วน
โอ้ย
มาจากคำว่าชิโบ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ชิโบนะชิโบอ่ะ
มันไม่น้อยนะตัวมันใหญ่เลยคุณ
ไอ้นี่มันมีชื่ออะไรคุณครู
ดูหน้ามันดิ น่ารักว่ะ
ใช่แล้วน่ารักหน้าตาเหมือนเราเลย
โอ้โห
จินนี่ขอซื้อของอ่ะมันนี่ร้านปิดนะจ๊ะ Gibpuri เปลี่ยนกรรมจินนี่
จบแล้วคุณร้านปิด
ยูริฟวันนี้เปิดร้านใช่ไหมโอ้น่ารักจริงๆเลยยูริบอกว่าวันนี้มีไอ้นี่ใหม่ด้วยบูปินอันใหม่ให้มาซื้อ
โอ้โหบูบินนั่นใหม่แล้วงานหยาบเลยไม้อะไรล่ะทีนี้รอบนี้
ไม่รู้เอาไปเยอะก่อน
หลบอยู่พุ่มไม้ตรงนี้สาวน้อย
นี่ค่ะยูริฟโอเค
ไหนของที่ให้เดี๋ยวนะฉันมองไปอีกทางหนึ่ง
เอาบูปินอันนี้ฮะ mining ฮะ
ขอบใจมากนะสาวน้อยที่มาซื้อของจากร้านฉัน
ไม่เป็นไรฮะอ๋อจะซื้อนี้ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะอันนี้มันเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ราคา
เธอช่างเป็นผู้หญิงที่น่ารักจริงๆ
5,000
ตอนนี้ผมเพิ่งมีแค่ 1,499เอง
ซื้อไปก่อนละกัน คุณครูมี1,499ใช่ไหมคุณครูเราขอให้คุณครูซื้อนี่ให้หน่อยไอ้เม็ดแดงๆฟ้าๆเขียวๆอ่ะที่มันเป็นลูกกลมๆ2อันอ่ะอันเล็กกับอันใหญ่อ่ะซื้อมาอย่างละ20อัน
ซื้ออะไร อ๋อ ได้ ได้ เออ โอเคได้
โอเคขอบคุณครับอันนี้มันสำคัญ
สองสาม
อันนี้เอาไว้เป็นโต๊ะค้าเฟอร์นิเจอร์เราจะได้มีเฟอร์นิเจอร์นี่ผู้อยู่น้ำ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
น้ำน้ำ
โอเค
น้ำน้ำ อ๋อเราเผาอยู่
น้ำเป็นไรเป็นไรเผาพอหรือยัง
ในเตา
เผาในเตา ดีแล้วดีแล้วเผาต่อไป
น้ำถ้าหากว่าแบบเผาแล้วนะคะแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์เพียงพอมันจะขึ้น3ช่องแต่ถ้าหากว่ากินแบบสดๆยังไม่กรองมันก็จะขึ้นแค่1ช่องครึ่ง
อ๋อ
เราวางโต๊ะ ทำเฟอร์นิเจอร์ไว้ไหนไหนดี
โต๊ะวางไว้ตรงไหน นั่นน่ะสิคุณจะวางไว้ไหนในบ้านคุณเดี๋ยวฮะ
หรือวางใต้บันไดดีวะ
โอ้โหยดูของที่ทำได้แต่ละอย่างไม่เอ่ย
เนี่ยไว้ใต้บันได
โอ้ ดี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 
วางแล้วห้ามไปทุบมันละ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดกลมๆเข้าไปคุณครูลองใส่เม็ดกลมๆเข้าไปดิ
มีที่ไหนล่ะเราให้คุณไปหมดแล้ว
เนี่ย เราใส่เข้าไปกดเข้าไปแล้วก็กด เอาไปใส่จากด้านบนอะ
อ่ะเอาไปใส่จากด้านบนแล้วไงต่อ
แล้วกดเครื่องหมายลูกเครื่องหมายลง
อ๋อ
เติมสีให้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราทำให้ดูเห็นไหม
แล้ว เออ
แล้วกดลง
อ่า
โอเคแล้วเราก็ใส่เข้าไปอีกแล้วเราก็กดลง
เฮ้ย
ตอนนี้มันสามารถหยิบอะไรก็ได้จากในนี้มาแล้วโดยที่สีพวกนี้ มันมีปริมาณอยู่ว่ามันมีกี่อัน
อ๋อมีปริมาณของมันด้วย
ใช่แล้วเราก็สามารถหยิบอะไรก็ได้ออกมาเลย
สุดยอด
ถ้าอยากได้คุณครูก็ขายเนี่ยเรียกอะไรนะขายไผ่อะเพื่อมาซื้อไอ้เม็ดเม็ดนี้ก็ได้เพราะเม็ดเม็ดนี้เอามาผดเราอันนี้
โอ้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้โห
นี่ยังไม่ได้สั่งงานยูริฟเลยนะเนี่ย
สั่งงานยูริฟให้บิวบ้านเพิ่มใช่ไหมฮะ เออก็จริงนะ
ไปบิวก่อนดีกว่า ยูริฟขอโทษทีแต่นายคงต้องทำงานตอนดึกๆแล้วล่ะ
โอ้ คุณอย่าพึ่ง คุณอย่าพึ่งเดินมาคุณ แต่ creeper เห็นไหม
อุ้ย
โอ้โหย
เอ้ย
โอ้โหยแม่ย้อย
โอ๊ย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 เกือบตายเกือบตาย
อะไรอะไรคุณอะไรคุณ โอ้โห
อุ้ย โอ้ย
อะไรเหรอ
เลือดเราไปพร้อม นี่ นี่ อ๊ะ
ฮะเก็บของแล้วคุณเก็บของเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ดินก่อน โอ้ย
ตายไปตายเบาๆเบาไปตายเบา
อะไรมันจะปลาล่ำปลาเหลือขนาดนี้ ไปตายเบาเบาไปตายเบาเบาคุณไม่ขึ้นมาเหรอเพลงแบบนี้
ขึ้นแต่เราไม่ได้ฟังแล้วมันเป็นคำแบบนั้นไงแล้วก็เลย ขำคุณครู
ของเรามันได้ยินแบบนั้นจริงๆนะมันร้องแบบเสียงเหมือนหุ่นยนต์อะเบาไปตายเบาเบาเบาไปตายเบาเบา ดูดิข้างหลังคุณอะโอ้โห ทั้ง creeper ทั้งพ่อมดมาเต็มมากเลยคุณกิฟ
หนึ่งน่าจะประมาณนี้แหละ confirm รู้สึกว่ามันจะสามารถสร้างทับที่ได้ด้วยนะ
โอเค
มันจะรื้อออกเองเว้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยูริเขาจะรื้อออกเองใช่ไหมยูริ
ใช่แล้วสาวน้อย
นี่
ฉันกำลังเดินหลงทางอยู่ ว่าแต่ได้มีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าอ๋อไม่มีครับไม่มี โอเคสาวน้อยฉันกำลังจะไปที่ที่เธอบอกไว้นะ
นั่นแหละตรงนั้นเลยครับยูริ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะทำให้พวกเธอไปนอนกันก่อนได้เลยเพราะมันดึกแล้วนะนี่ก็จะปาไปเกือบจะตี 2แล้วอีกนิดเดียวเองสาวน้อยเป็นงานของฉันดูแลสุขภาพเลยนะทุกๆคน
โอ้ ชิบหายเลยไม่ได้รดน้ำเลย
อ้าวคุณเอามา
ทำไมเราอาหารเต็มอยู่เพิ่งตายมา
อ๋ออาหารเต็มพึ่งทายมา
คุณครูแต่ช่วยกำจัดซอมบี้ให้เราหน่อย
ได้อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วแป๊บนึงนะ
เอาลากมันออกมาลากมันมันทำ
โอ้ย
ตาย
อ๋อแล้วออกไป โอเค มาทางนี้โอเคตอนนี้เป็นไงบ้างไม่มีอะไรแล้วเนาะ
เรียบร้อยละปะนอนได้ละ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง นอนเลย
แต่ว่าเรายังไม่ได้วางเตียงเลยเดี๋ยววางเตียงกัน
ไม่ต้องแล้ว เอ้า
เราซื้อเตียงมาใหม่ไง
อ๋อโอเคงั้นผมนอนเลยนะ
โอเคนอนละ
วันดีเหรอตีสวิต โอ้โหเสียง โคตร โคตรกลนใช้ได้เลยเอาเรื่องนั้นเนี่ย้
โอ เตียงฉันมีปลาด้วยเห็นไหมคุณครูเรามีตู้ปลาวันนี้สดใส
เช้าวันใหม่แล้วนะเนี่ย โอเค
วันนี้หมาน้อย
สดใสและสดชื่นด้วยแหละประเด็น ทำไรอะคุณ
ทำประตู
อ๋อเดี๋ยวเฮ้ย โอ้เหมือนประตูแบบ
ใส่ไหมใส่ไหม
สวยเหมือนประตูแบบร้านขายคุกกี้อะไรเงี้ยเลย น่ารักดีอ่ะ
เรายังไม่มีเหล็กเลย
เอ้ากำ
ดูดีว่ากำลังสร้างอยู่
ทิมหายตัวกินน้ำสะอาดกับน้ำบูดปนกันจบละ
เรายังติดใจรสชาติของน้ำบูดอยู่ เรียกว่าเราอยู่กับธรรมชาติมายาวนาน กินน้ำบูดมันก็อร่อยดี
ใช่
แต่เดี๋ยวค่อยทำน้ำสะอาดเพิ่ม
รสชาติมัน ก็จะปลาแรมปลาแรมดีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
อันนี้อ่ะ
โอ้ thank you คุณไหนดูสิ เห็นไหมผมบอกแล้วมันเป็นของแปลกใหม่สำหรับผมเอาชามคืนคุณ
อ่ะมีชามมีกินอีกอิ่มแล้วเหรอ
<laughs> อิ่มแล้ว
ทำน้ำสะอาดมากินดีกว่า รอแค่น้ำนี้ก่อนก็ได้ กินให้อิ่ม
ปั๊บ
กินน้ำบูกับน้ำกอง ผสมกัน
น้ำบูดกับน้ำกรองสลับกันบางทีผมรู้สึกว่าขั้นตอนมันเยอะไปไม่ใช่อะไรหรอก โอเคผมพร้อมแล้วครับคุณเจฟ
ได้เลยคุณครูแต่ตรงนี้มันตรงนี้ก่อนเรายังไม่เคยไปทางทิศนี้เลย
ได้ มาไปเลยคุณกิฟเดินทางไปเลย
เพราะทิศนี้เป็นทิศเหลือเป็นทิศเดียวที่เรายังไม่เคยไปเลยคุณครู
รอด้วยเกมดิ อ๋อเออจริงครับผม
อ๋อมันเป็นน้ำเหรอ ต้องนั่งเรือไปเหรอ เฮ้ย
โอ้ อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะคุณครูนั่นใช่เมืองปะ
เฮ้ยเหมือนนะเหมือนอยู่
ไม่น่าใช่เมืองหรือว่ามันจะเป็นแค่สิ่งก่อสร้างเป็นสะพาน
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้มีแววมีแวว
แต่ดู มันเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆเมืองอีกทีเหรอเฮ้ยไม่ใช่เมืองมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณครู
เฮ้ยเป็นไอ้นี่เลยเหรอเหมือนเป็นแบบไอ้นี่ป้าเขาเรียกค่ายทหารอะไรเงี้ย
ค่าย ทหารปะ
เออเนี่ยเข้ามาทางนี้คุณโห
โอ
ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โห
้
คุณเอ้ยแม่เจ้า
อุ้ย
ของดีล้วนๆ
หู วัวทองวิเหล็กตอนนี้เรามีเหล็กแล้วคุณครู
อย่าเพิ่ง เห็นแล้วมาดิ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 คุณเดินไปดิคุณเดินไปดิ มีเตาผงเตาเผานี่ไงกล่องนี้โอ้โห คุณกิฟ
นะ
อาจจะไม่ดีมากแต่พอได้อยู่
โอ้ยเสื้อก็ โอเคอยู่โอเคอยู่อาหารด้วยโอ้โห
เราลองขึ้นไปข้างบนไหมคุณกิฟไปดูก่อนก็ได้
ดาบด้วยดาบคุณครูมีดาบหินยัง ไม่นี่คุณครูขึ้นยังไงอ่ะ
มี เอาก็บันไดไงบันไดอยู่ดิ
อ๋อ
บันไดอยู่ดิบันไดอยู่ดิ ขึ้นมาขึ้นมา
โอ
เออเหมือนเป็นค่ายทหารมากเล้ยนะคุณกิฟเหมือนประมาณว่าค่ายแบบป้องกันซอมบี้อะไรเงี้ยพวกแบบว่าวิลเลจเจอร์อยู่แล้วก็เอาเขาเรียกอะไรพวกวิลเลจเจอร์อยู่แล้วอาศัยชีวิตอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย คอยปกป้องกันเอง คิดว่าอย่างนั้นนะ
คุณตูนในประเทศยังไงเนี่ยเฮ้ยขอคุยก่อนดิเธอยังไม่รู้เลยเธอขายอะไรอ่ะเธอ โอ้ปลา12ตัวแลก emerald เหรอ แอปเปิล15อันแลก emerald เอ้ยแอปเปิล5อันแลก emerald
อืม
โอ้โหเธอดูขายซื้อของแล้วซื้อของดีเนี่ย เหมือนเป็นคนรวยแต่ว่าอยากจะได้ของกินน่ะ
อืม ใช่แต่ทำไมวิลเลจเจอร์อยู่คนเดียวไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมเป็นสงสัยเป็นสายปีกวิเวกหรือเปล่าเลย
โดนแล้วนะคุณครู
เอาจริงดิ โคตรยอดจราชนคนวิลเลจเจอร์ เออกินเข้าไปกินเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เขาต้มอะไรอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อ
เอาคุณครู
อ๋อ โอ้
ปีนไปดูเหรอ
อุ้ย อุ้ยเดินเข้าไปดูในกองไฟซะหน่อยเต้นโดนเต้นระบำเลย โอ้ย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 
ไม่ไกลจากบ้านเราเลยเนี่ยทำไมเราไม่เคยมาเจอกันเลยวะ
นั่นน่ะสิผมก็ว่างั้นแหละคุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังจะกลับบ้านคุณครู
โอ้โหเออจริงด้วยว่ะโหอยู่หลังบ้านเราแค่นิดเดียวจริงๆ
อายูริสร้างเสร็จแล้วเหรอคะ
สร้างเสร็จแล้วสาวดอย
โอ้ขนลุกจริงๆเลยยูริฟเพิ่งจะให้นายกลับมาเป็นบุคลิกที่3มันขนลุกอะยูริฟ
เป็นไรหรอกฉันอยากจะพูด
เหมืองเสร็จแล้วจริงๆด้วยคุณครู
แบบนี้ จริงดิ เดี๋ยวผมกลับเลยแล้วกันถ้างั้น <laughs> มี7 อันก็เอาแค่นั้น
ไม่รู้ต้องลงยังไงอ่ะอาจจะต้องมีอุปกรณ์จากลุงที่ขายอุปกรณ์จากร้านขายเหมืองหรือเปล่า
เดี๋ยว เพราะว่ามันมีไดนาไมต์ให้เราเนี่ยมันไดนาไมต์ต้องไปทำอะไรหรือเปล่าระเบิดถ้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ
เดี๋ยวค่อยไปถามลุงแกก็ได้มั้ง
ถ้าเรา เอาเชือกมารัดแบบไปดีรัดตัวเองไว้แล้วก็แบบค่อยๆไต่ลงอะไรอย่างงี้ป่ะ
พร้อมนอนยัง
พร้อมแล้วไปนอน ทำไมผมมี2เตียงวะเดี๋ยวเสียงใครกินอยู่ข้างๆอย่าบอกนะว่า
เอ๊ะเรากินบนที่นอนเหรอเราตื่นแล้วอ่ะเราเผลอกินเมื่อคืนเราเผลอกินข้าวไปด้วยหลับไปด้วยคุณครู
กินข้าวไปด้วยหลับไปด้วยไม่พอแล้วผมว่าผมเห็นแวบๆว่าคนกินอยู่ข้างๆเสียงมันดังมาจากฝั่งนี้อ๋อหลอนตัวเองเหรอ
คุณหลอนไปเองเปล่า
สติกเกอร์ไลน์ Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ
こぼれたミルクみたいな顔を渡って白鳥の停車場を過ぎたら、容疑者はサウザンクロス石炭袋を目指して、胸の霧もきっと晴れるのでしょう。窓の外な。